เรียนท่านผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ท่านผู้บริหารการนิคมอุตสาหกรรม ผู้พัฒนานิคมอุตสาหกรรม ผู้ประกอบการในนิคมอุตสาหกรรม และผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามสายงานพัฒนาที่ยั่งยืน ขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ ดร.วีริศ อมรปาน ผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานเสวนา เปิดโครงการพัฒนาเกณฑ์ผลสัมฤทธิ์ทางสังคม สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน IAT Sustainable Business ในหัวข้อการยกระดับอุตสาหกรรมไทยในเวทีสากล ร่วมพลิกวิกฤตสร้างโอกาสด้วยกลยุทธ์แบรนด์ยั่งยืนในวันนี้ การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้จัดทำโครงการพัฒนาเกณฑ์ผลสัมฤทธิ์ทางสังคมสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมอบหมายให้บริษัทไนท์คอป SE จำกัดเป็นที่ปรึกษาโครงการ โดยวัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อให้กนอ.ได้ร่วมสะท้อนเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ร่วมกับผู้ประกอบการ ผู้พัฒนานิคมอุตสาหกรรม โดยมุ่งส่งเสริมกลไกการพัฒนาเกณฑ์มาตรฐาน ในการดำเนินธุรกิจที่สะท้อนถึงผลสัมฤทธิ์ทางสังคมและสิ่งแวดล้อม ควบคู่กับการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือ Social Impact Assessment ให้ไปเป็นตามมาตรฐานของสากลนะคะ ตลอดจนพัฒนาเครื่องมือการประเมิน กระบวนการรับรองและเกณฑ์รางวัล ส่งเสริมพัฒนาความพร้อม ตลอดจนรณรงค์สร้างความตระหนักประชาสัมพันธ์โครงการ และประกาศเกณฑ์เพื่อสรรหาผู้ประกอบการในนิคมนำร่องจำนวน 15 ราย เข้าร่วมโครงการดังกล่าว โดยกนอ.จะจัดอบรมให้กับผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 2 หลักสูตรประกอบด้วย หลักสูตรการพัฒนา ประเมินผลสัมฤทธิ์ทางสังคม เพื่ออบรมให้ความรู้พื้นฐานในกรอบมาตรฐานการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางสังคม ให้แก่พนักงานกนอ.ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมนำร่องจำนวน 15 ราย หลักสูตรที่2นะคะ หลักสูตรการตรวจรับรองการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางสังคม เพื่ออบรมแนวทางในการตรวจประเมินรับรองผลสัมฤทธิ์ ทางสังคม และเป็นการเตรียมความพร้อมในการพิจารณาเกณฑ์การประเมิน ให้แก่พนักงานกนอ.ผู้พัฒนานิคมนำร่องจำนวน 3 ราย ทั้งนี้การพิจารณาให้รางวัล Social Impact Excellence Award ประจำปี 2565 ให้แก่โรงงานอุตสาหกรรมที่ผ่านเกณฑ์การตรวจประเมินผลสัมฤทธิ์ทางสังคมด้วย